สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเพโดกันนะคะ หรือว่าแป้งโดกันนะคะ นี่ก็คือส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแป้ง แป้งตาว่าวนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ เกลือ แล้วก็มีสีผสมอาหารนะคะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ cream of tartar ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คือแก้วนี้ใช้ปริมาณ <laughs> แก้วไหนก็ได้ของอ้อใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะทำสามถ้วย ถ้าใช้แป้งสามน้ำที่ใส่ก็สามนะคะ อันนี้มือหนึ่งจับโทรศัพท์ มือหนึ่งเทแป้ง โอเค วันนี้จะใช้ทั้งหมดสามถ้วยนะคะ แก้วที่สองนะคะ แก้วที่สามค่ะ ถ้าเรานี่นะคะ ปริมาณแก้ว ใช่ค่ะ ใช้ cream of tartar สองช้อนชานะคะ หนึ่ง ช้อนที่สองนะคะ เกลือนะคะ ใช้หนึ่งถ้วย เกลือใช้หนึ่งถ้วยนะคะ โอเค เทเกลือลงไปค่ะ น้ำนะคะ เราใส่สามแก้วนะคะ แก้วที่แก้วที่สามค่ะ กรณีที่เราทำออกมาแล้ว เอ่อ เพโดเละนะคะ เราสามารถเติมแป้งทีหลังได้ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่าอยากให้เพโดแข็งนิดนึง เราก็ใส่น้ำประมาณ สองถ้วยครึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้ แต่เมื่อกี้นี้ใส่ไปสามแก้วเนาะ แป้งสามน้ำสามนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนวิธีไว้ให้เนาะ น้ำมันพืชนะคะ ใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมันพืชครบทั้งสามช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เทสีผสมอาหารลงไปค่ะ วันนี้เลือกสีส้มนะคะ เราเลือกสีส้มนะคะ ถ้ามีที่ตีไข่ เราเลือกสีส้มนะคะ ถ้ามีที่ตีไข่คงดีค่ะ เดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะจ๊ะ เราจะตั้งไว้แปดนาทีนะคะ นี่ก็คือที่เราใช้เครื่องตีไข่ตีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกสองนาทีนะคะ เราก็จะออกมาดูนะคะว่าแป้งเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คือเราก็แบบจะคนทั่วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปใหม่ค่ะ ทุกสองนาทีนะคะ เราก็เอาออกมาเช็คแป้งนะคะ เราตั้งไว้แปดนาทีเนาะ นี่ก็คือนาทีที่หกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นาทีที่หกสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ นี่ก็คือนาทีที่แปดนะคะ เดี๋ยวเราไปนวดแป้งกันค่ะ เดี๋ยวเรามานวดแป้งกันนะคะ นี่นะคะ เราก็นวดแป้งไปเรื่อยๆ แต่จะร้อนนิดนึงนะคะ ก็ปล่อยไว้ให้เย็นก่อนก็ได้นะคะ แบบอุ่นๆนะคะ ถ้ามือผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไร แต่มือเด็กนี่อาจจะร้อนนะคะ แป้งโดของเรานะคะ พร้อมเล่นได้แล้วค่ะ เราก็หาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านมาใช้ก็ได้นะคะ ช้อนจานชามนะคะ บีบนวดนะคะ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆกันค่ะ